รถบ้านอเมริกา มื้อนี้จะพามาเฮ็ดเมนูเฝอ ก็คือก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม อยู่ไทยธัญญาบ่ฮู้จักเมนูก๋วยเตี๋ยวเฝอของเวียดนามเด้อค่ะ แต่ว่าธัญญามาฮู้จักก๋วยเตี๋ยวเฝอตอนมาอยู่อเมริกาค่ะ เพราะว่าสามีพาไปกิน ตอนนี้ราคาเฝอถ้วยหนึ่งอยู่ในอเมริกาประมาณ 20 เหรียญละค่ะ 600 กว่าบาท มื้อนี้ธัญญาก็เลยไปซื้อของค่ะ เบิดประมาณ 80 เหรียญ ประมาณ 2,700 บาทค่ะ เพื่อจะเฮ็ดเฝอหม้อนี้ แต่ว่าเมนูนี้จะกินทั้งอาทิตย์เด้อค่ะ มาเบิ่งค่ะว่ามันได้หลายปานใด ตอนธัญญาอยู่บ้านค่ะ ธัญญาจะเฮ็ดเฝอกินประจำเลยค่ะ เพราะว่ามันแซ่บ นี่ก็คือกระดูกงัวที่เป็นแบบแช่แข็งนะคะ ธัญญาจะทำการต้มเพื่อล้างความคาว ระหว่างรอต้มกระดูกงัวค่ะ ธัญญาก็จะมาตั้งหม้อแรงดันไฟฟ้าให้มันร้อนนะคะ มื้อนี้ธัญญาตั้งใจเฮ็ดเฝอแฮงค่ะ หลังจากที่ต้มกระดูกงัวแล้ว แล้วก็เอากระดูกงัวมาล้างค่ะ เพื่อให้ความคาวจากเลือดในกระดูกนี่มันลดลงไปค่ะ แล้วจะเฮ็ดให้น้ำซุปเฝอของธัญญานี่ค่ะ มีความใสแฮงๆค่ะ ใส่กระดูกงัวลงไปในหม้อแรงดันไฟฟ้า เอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวเฝอน้ำใสนี่ก็คือเครื่องเทศของ พวกผักชี อบเชย โป๊ยกั๊ก พริกไทย หัวไชเท้า ขิง แล้วก็หอมหัวใหญ่ อยากให้หอมกว่านี้ต้องเอาไปอบหรือว่าเอาไปย่าง แต่มื้อนี้ธัญญาก็บ่สะดวกเด้อค่ะ ส่ำนี้ก็เบิดไป 4 ชั่วโมงแล้วเด้อค่ะ ในการเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฝอ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาล มีเกลือ แล้วก็มีผงวิเศษหน่อยนึงเด้อค่ะ ที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ก็คือผงเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวเฝอค่ะ ธัญญาก็เลยใส่ไป 2 ช้อนก่อนค่ะ เฮาก็กะเอา เดี๋ยวเฮาจั่งมาซิมทีหลัง เมนูเฝอเป็นเมนูที่ธัญญาเฮ็ดประจำ เฮ็ดบ่อยแฮง แล้วก็แคล่วคล่องว่องไว จำได้เลยค่ะว่าใส่หยังแหน่ ความนัวก็ใส่น้ำปลาไปนำเด้อจ้ะ แล้วธัญญาก็จะทำการตุ๋นอยู่ในหม้อแรงดันไฟฟ้าค่ะ รอบแรกจะใช้เวลา 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนี่ก็หมายความว่าตุ๋น 2 ชั่วโมงนะคะ มีหม้อแรงดันไฟฟ้าชีวิตก็จะง่าย ธัญญาได้เนื้อมาสองแพ็คเด้อค่ะ แพ็คนี้ธัญญาจะเอามาหมักแล้วธัญญาจะลวกค่ะ ก็หั่นให้มันเป็นขนาดพอคำเฮาเด้อค่ะ แล้วธัญญาจะทำการหมัก เบกกิ้งโซดา ซอสฝาเขียว สำคัญมากๆ ผงนัวของเฮานี่แหละค่ะ ใส่หน่อยนัวหน่อย ใส่หลายนัวหลาย แล้วก็ใส่ซอสหอยลงไปค่ะ เพื่อความเผ็ดธัญญาจะใส่พริกไทยลงไปนำค่ะ ทำการหมักขยำขยำให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกไว้ ตุ๋นน้ำซุปได้ 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ ก็เปิดหม้อเบิ่งนะคะ นี่ก็คือเนื้อที่ธัญญาจะเอาไปตุ๋นในหม้อตุ๋นนะคะ จริงๆควรจะตุ๋นไปกับหม้อตั้งแต่แรกเลยค่ะ แต่ว่าธัญญาย้านมันเปื่อย เนื้อที่หมักไว้ธัญญาต้มน้ำแล้วเอาน้ำมาลวกเด้อค่ะ มาเบิ่งเนื้อตุ๋นเฮาค่ะ เนื้อตุ๋นเฮาก็แล้วแล้ว แต่ว่าเนื้อตุ๋นก็ยังบ่เปื่อยเด้อค่ะ ยังแดงๆอยู่ ต้องตุ๋นประมาณ 1 ชั่วโมง ผักก็จะมีถั่วงอก ผักรวมซอย แล้วก็พริกเม็กซิกัน เฝอปกติจะเป็นเส้นเล็กเด้อค่ะ แต่ว่าธัญญาบ่มีก็เลยใส่เป็นเส้นหมี่แทน ใส่เนื้อลวกลงไป แล้วก็เนื้อเปื่อย แล้วก็ใส่พริกเม็กซิกัน ใส่โหระพา หอมหัวใหญ่ซอยนี่ขาดบ่ได้เลยค่ะ เครื่องเทศปกติต้องใส่ในผ้าขาวบาง แต่ว่าธัญญาบ่มีค่ะ ก็เลยกรองน้ำซุปเอา มีกระเทียมเจียวก็ใส่กระเทียมเจียวไปนำค่ะ แล้วก็ใส่พริกเผา เฝอนี่ขาดบ่ได้เลยค่ะ หอยเซนซอสก็คือซอสที่มีรสชาติหวานๆ วิธีการกินเฝอค่ะ กินคำหนึ่งแล้วใส่หอยเซนซอสลงไปหยดหนึ่งค่ะ น้ำซุปเข้มข้นหอมเครื่องเทศ มีความเผ็ดของพริกเม็กซิกันหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าพริกเม็กซิกันสิบ่เผ็ด ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บ